ดีค่ะ สบายดีไหมคะ ให้เราบอกคนซ้ายกับคนขวา ว่าวันนี้พระเยซูเพิ่งคืนพระชนเพื่อเราดีใจไหมคะ นี่ค่ะ คนซ้ายค่ะ <laughs> จริงๆไหมคะดีใจไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เทศนาเรื่อง หัวเรื่องพระองค์ทรงเปรมปรี เพราะเจ้าด้วยความยินดีค่ะ หัวเรื่องอะไรคะ พระองค์ทรงเปรมปรี พระเจ้า ค่ะด้วยความยินดีค่ะ อ่านพระคัมภีร์ เสฟาญาบทที่3ข้อที่17ด้วยกันนะ ค่ะ1 2 3อาเมน ค่ะพระเจ้าทรงรัก และยินดีกับ เราทุกคนค่ะ บางคนคิดว่า พระเจ้าทรงโกรธต่อความบาปของเรา บางคนคิดว่า พระเจ้าทรงยังโกรธอยู่ บางคนคิดว่าพระเจ้าทรงโกรธต่อเราทุกคนเพราะความบาป ของโลก ไม่ใช่ค่ะ พระทัยของพระองค์ ไม่อยู่ที่ความบาปของเรา พระเจ้าแสวงหาบุตรของ พระองค์ อาเมนไหมคะ จำได้ว่าอาดัมกับเอวา ที่ได้ถูก ไล่ออกจาก สวนเอเดน เพราะไม่เชื่อฟัง พระเจ้า สังคมที่เราทำนอนอยู่นั้น มีระเบียบและวินัย แต่มันซาตานโกหก ให้เรา ให้เราผิด ระเบียบและวินัย ความบาปทำให้เกิด ความหังระหว่าง พระเจ้ากับเรา จึงพระเยซูเสด็จมา เพื่อไถ่บาปของเรา เอเมน แก้ปัญหา ความบาปของเราได้ ตอนพระเยซูใต้บนไม้กางเขน เอเมน จริงๆแก้ปัญหา ความบาปของเราได้ ตอนพระเยซูใต้บนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษ คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ความบาปนั้น ไม่เกี่ยวข้องกับเรา เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ความตายของพระเยซูคริสต์ การถูกฝังไว้ และการฟื้นคืนชีพนั้น ทำให้สิ้นสุดความบาป พระเยซูนำ เรามาถึงชีวิตที่ชอบธรรม ขอบคุณพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อที่21ด้วยกัน 3 4อาเมนขอบคุณพระเจ้า คนชอบธรรมหรือ ความบาป เป็นธรรมชาติของพลวิญญาณ ไม่ใช่เกิด จากการกระทำ พระเจ้า ทำให้เราเป็น ผู้ชอบธรรมแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเปรมปรี เพราะเราที่ได้ แก้ปัญหาของบาป โดยพระเยซูเป็นความรัก เอเมน ขอบคุณพระเจ้า อันพระคัมภีร์โรมบทที่6ข้อที่14ด้วยกันค่ะ3 4เอเมนอยู่ใต้พระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้า อันพระคัมภีร์โรมบทที่6ข้อที่9ด้วยกัน3 4 อาเมน บาปจะไม่ ครอบงำ พวกท่านต่อไป จงรับ ความชอบธรรม ของพระเจ้าในทางวิญญาณของคุณ จงอยู่ในพระคุณของพระองค์ตลอดไป เอเมน ขอบคุณพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์2 โครินธ์บทที่5ข้อที่19ด้วยกันค่ะ3 4อาเมน เรารู้ได้ว่าพระเจ้าทรงรัก และเปรมปรีกับเรา ซึ่งบันทึกในพระคำอยู่ค่ะ พระเจ้าทรงแสดง ความรัก ของพระเจ้า ต่อคุณเพื่อให้เป็น คนบังเกิดใหม่ และต่อคนบาปให้รู้ว่า พระเจ้าทรงรอทุกคน ให้ได้ความรอดค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเอเมน อ่านพระคัมภีร์โรมบทที่8ข้อที่1ถึง2ค่ะด้วยกันค่ะ3 4เอเมน ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรง ปรารถนาให้ทุกคน พ้นจากกฎแห่งบาป และความตายในพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าเชื่อไหมคะ อ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่97ข้อที่11ถึง12ด้วยกันค่ะ3 4เอเมน จงดำเนินชีวิตในพระเจ้าด้วยความยินดีค่ะ เราเป็นเกียรติของพระเจ้า เอเมน เราเป็นมรดกของพระเจ้า บางคนไม่พูดนะ เราเป็นมรดกของพระเจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้า เราชีวิตกับพระเจ้า เราได้ชัยชนะโลก และ อยู่ในพระองค์ เอเมน อย่าลืมว่า คุณเป็นใคร เชื่อไหมจริงๆใช่ไหมคะ อาเมนคุณเป็น บุตรของพระเจ้าและ ผู้รับมรดก ค่ะ คุณเป็น เชื้อสายกษัตริย์ คุณเยี่ยม เสียงอย่างนี้นะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ทรงเปรมปรีกับเรา ประกาศความรัก ของพระเยซูให้ถึงครอบครัว และ เพื่อนบ้านที่รักของเรานะคะ จริงๆใช่ไหมคะ ประกาศ ความรัก ของพระเยซูให้ถึง ครอบครัวและเพื่อนบ้านที่รักของเรา นะคะ อธิบายผิดไหมคะ ไม่ผิดใช่ไหมคะ จริงๆเรารักมากครอบครัวใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณพระเจ้า เทศนาสั้นๆแล้วนะ ร่วมใจกันอธิษฐานทุกคนลุกขึ้นนะแล้วก็ อธิษฐาน ด้วยกันค่ะ ค่ะด้วยกันนะ3 4 อาเมนเสร็จแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
Yeah. Mm.
Yeah, listen. And I will praise you. 행복한 이 설레임 느껴져. And I love you. 새롭게 또 시작된 날. And I will praise you, my Lord. 쓰러진 내 삶을 힘겨운 내 맘을 이길 힘을 난 얻었네. 믿을 수 없는 기쁨. And I will praise. 다시 또 노래하네. 예전엔 할 수 없었던 기쁨에 이 노래를. I will pray. 행복한 이 설레임. I will praise. 다시 또 노래하네. I have decided follow you, Jesus. Yes, I follow you, Jesus. I will pray. Baby, I can make you smile.